โอเค ตอนนี้ก็ เป็นเวลา
ออกมารอบเย็น
ออกมารอบเย็นเลย เพราะว่าด้วยความที่ตัวนี้เหนื่อยมาก ก็เลยแบบกินเสร็จอะไรอย่างงี้ก็เดินกลับมาพัก เป็นเวลา4:45แล้ว
กลับไปหลับเฉยเลยอ่ะ
แต่ว่ารอบๆนี่ดูเย็นมากเลยนะ
อุ้ย
ตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะไป Second Street Second Street ก่อน
อ่า
ซึ่งเป็นอะไร
ร้านขายของมือสองเดี๋ยวน้องตาลถ่ายซึ่งมันก็จะมีทั้งเสื้อผ้าผู้หญิงเสื้อผ้าผู้ชาย แต่ว่าตอนแรกที่จะมาดูกระเป๋ามือสองแต่พอขึ้นไปตะกี้ไปดูเสื้อมือสองอ่ะก็ดูดีแล้วก็ไม่แพงด้วยไปเราขึ้นไปดูกัน
โอเค ก็ดูเหมือนจะว่ามีชุด มีกระเป๋า มีรองเท้า แล้วก็อ c เซสซอรี่นะ เมื่อกี้ที่มัน โอเค ตอนนี้ก็ออกจากร้านมาแล้ว เพราะว่าไม่ได้ถ่ายในร้าน เพราะว่าเขาเขียนไว้ว่าแบบ photography prohibit ก็คือเหมือนแบบไม่ให้ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยตัดสินใจโอเค แต่ว่าแม่ก็ได้เสื้อมาแล้วเรียบร้อยนะ
สองตัว
ได้เสื้อมา2ตัวในราคากี่บาทเอง
9,500 เยนอ่ะ
1,500 เยน
เป็นเสื้อโอเวอร์โค้ทเป็นเสื้อโค้ท
ประมาณ 300 บาท
ใช่ใช่ใช่แล้วดูดีนะที่ตาลบอกเนาะ
ซึ่ง ใช่ค่อนข้างดูดีเลย
อืม
แล้วก็ถือว่าได้มาในราคาถูกมาก แต่ว่า
อืม
พอเป็นรูปไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะว่า ไม่ค่อยมีเสื้อตัวใหญ่แบบคือเสื้อดูดีเยอะมาก แต่ว่า
เออ
ไม่ค่อยมีไซส์ใหญ่ แล้วก็ใน Second Street เนี่ยด้วยความที่ไม่ถ่ายรูปก็ เดี๋ยวบอกให้แล้วกันว่ามีอะไรบ้าง ส่วนมากเนี่ยหลักๆเป็นเสื้อหมดเลย
ใช่
แต่ว่าพวกกระเป๋าพวก เครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่ มีนิดเดียว
ตอนแรกนึกว่าจะเจอพวกกระเป๋าแบรนด์เนมมือสองปรากฏว่ามันเป็นแบบกระเป๋า เฉยๆอ่ะไม่ใช่ชาแนลหลุยส์กุชชี่อะไรอย่างเงี้ยเป็นกระเป๋าแบบ วางเกลื่อนอ่ะ <laughs> ก็เลยแต่ยังดีที่ยังได้เสื้อ
ใช่ ก็ แม่ก็ได้เสื้อมา ส่วนตอนนี้ก็เดี๋ยวลองเดินดูจาก
อันนี้
นี้
บล็อก4
บล็อก4ไป
เราจะไปเริ่มจากหนึ่งมาเนาะ
บล็อก 1
ร้านที่หนึ่งก็จะมีร้านชื่อวีโกวีโกจะเป็นเสื้อผ้ามือสองที่ดูดีเหมือนกันเดี๋ยวตาลลองไปดูวีโกว่าจะมี อันใหญ่ๆบ้างไหม
เผื่อลูกจะได้เสื้อโอเค
เอออยากให้ได้อะตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้ว
ตอนนี้สภาพคนก็ค่อนข้างเยอะมาก ส่วนตรงนี้มีดองกิ มันเชื่อมแบบใหญ่มาก ซึ่งเดี๋ยวอันนี้เนี่ย เดี๋ยวยังไงก็มาแน่นอน แต่ว่า เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยทำการเดินไปบล็อกอื่นๆก่อน
อันนี้ยังไงก็ต้องมาซื้อของฝาก
ใช่ แล้วก็เป็นคนชอบเดินดองกิ ที่ไทยก็อยากเดิน
ที่ไทยเปิดที่เซ็นทรัลเวสเกต
เออ
เข้าไม่ได้คิวยาวมาก
ใช่ ตอนที่เปิดช่วงแรกคิวยาวมาก แบบอยากไปดองกิไม่ได้ไปสักที เพราะว่าคิวยาวเกินอ่ะ คงไม่
เราแม่ดูรีวิวอะว่าดองกิเปิดที่เซ็นทรัลเวสเกตคนไปซื้ออะไรกันญี่ปุ่นเขาไปดูไงว่า
อ๋อเหมือนเห็นอยู่ไอ้ราเมงเผ็ดๆอะไรนั่นปะ
คนมาซื้ออะไร ผงแกงกะหรี่เออที่ซื้อเยอะที่สุดแล้วซื้อแบบเผ็ดสุด
เออเออ เผ็ดสุด เออ
เออนั่นแหละ
แล้วบอกเอาไปให้ลูกคนญี่ปุ่นงงเลย
เอาไปให้ลูก เออแล้วอ่านอันเดียวกันปรากฏว่าคนไทยก็ชอบกินแกงกะหรี่เยอะนะในขณะที่เราสองคนแบบ อุ้ยนี่มองไปก็เห็นพาโก้อยู่ใกล้ขนาดนี้เลย
ใช่ก็ไม่ไกลมากนะ
อันนี้ เห็นป้ายไหมเลข เอ๊ะทำไมไม่
เลข 3
นั่นไงเลข3เป็นสีม่วง
อืม
เรากำลังจะไปบล็อก3นะคะ ทันในเสื้อ
อืม
ดูไหมคือหนู
ไหน
นี่
อ่าแวะหน่อยแล้วกัน
น่าจะเป็นเสื้อทำงานไหม
เหรอ โอ้ยตอนนี้อากาศหนาวมากนี่ขนาดเปลี่ยนเป็นเสื้อโอเวอร์โค้ทนะยังหนาวอยู่เลยอะ อันนี้มาใหม่ New Arrival
อ๋อแต่ก็เหมือนจะยังไม่อยู่ อันนี้เสื้อแม่ทั้งนั้นเลยอ่ะไม่อยู่
อืม
ข้างใน
ก็ไปข้างใน โอเค เดินดูนิดๆแล้วก็ไปต่อดีกว่า
เรา รู้สึกว่าเราสวนทางกับคนอื่น
ทำไมเมกามันติดอีกแล้ววะ ตรงนี้ก็มีเหรอ
นั่นน่ะสิ
มีจงเหรอ
ที่แน่ๆทำไมทุกคนเดินหันมาทางนี้หมดเราเดินไปทางนู้นมาสุโมโตะ
ก็ไม่หมดหรอกจ้า
แต่ก่อนอ่ะยังไม่มีร้านอื่นเยอะเท่ามาสุโมโตะแต่เดี๋ยวนี้ร้านแบบนี้เยอะมาก
เนาะเนาะเนาะเลย
นี่ไง
เฮ้ย Second Street อีกแล้วเหรอแม่
กระเป๋ามือ ไหน เออว่ะลืมนึกว่าอันนั้นจะเป็นสตรีทแบบเสื้อผ้าไม่น่าก็เห็นโอ้กระเป๋าแบรนด์เนม
เห็นป่ะน่ะ ไหนไหนไหนลองเข้าไหมลองเข้าไหม Central Street
เข้าไปดูไหม
ไป เขาบอกห้ามถ่ายเพราะงั้นก็คงห้ามถ่ายเหมือนเดิมแหละ โอเค ก็ได้ลองเข้าไอ Central Street อีกอันแล้ว แต่ว่าเหมือนของอันนี้เนี่ยจะมีแบรนด์เนมเยอะกว่านะ
เป็นแบรนด์
เหมือนจะเน้นแบรนด์เนมมือสองมากกว่า ในขณะที่ไอร้านก่อนหน้านั้นอ่ะ มันมีแบรนด์เนมเสื้อพวกเสื้อนะนิดเดียว แต่ว่าเน้นแบบ มือสองที่แบบไม่ได้มีแบรนด์เนมเท่าไหร่
ก็เยอะนะเนี่ย ร้านที่เป็นแบรนด์เนมมือสองเยอะเหมือนกัน
อืม ใครสนใจก็ลองเดินดูได้ แล้วเมื่อกี้แม่ไปแวะร้านอะไรนะ
ไม่รู้ชื่อร้านแต่ว่าก็มีชาแนลหลายใบอยู่
อ่า
แม่ไปดูไม่รู้คนรู้จักชาแนล WOC อย่างเงี้ย
<laughs> อ่า
ตอนนี้มือหนึ่งแม่เพิ่งไปดูมาที่ปารีสอ่ะแสนประมาณ140,000แล้ว ตะกี้มันเป็นมือสองจะอยู่ที่ประมาณ 80,000ก็ดูดีนะถ้าแม่ยังไม่ซื้อ Dior มาแม่ว่าดูดีอยู่
โอ้โหแสดงว่ามีโอกาสจัดเหรอ
มีโอกาสจัดแต่นี่แม่เพิ่งซื้อมาไงก็
พูดเป็นเล่นเลยอ่ะ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เลยถอย แล้วก็พยายามรีบออกมา
โอเค ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไป building ที่สองแล้ว คิดว่าอีกแป๊บๆก็น่าจะหมดนะ เออ ไม่น่ามีอะไรมาก มาดูกันว่าจะมีอะไรที่สนใจไหม
เสียงเพลงแทนด้วย
ไม่เอา
โอ้ยกลิ่นเนื้อย่างโชยมา
ใช่ป่ะใช่ป่ะร้านไหนวะ
นั่นน่ะสิ
ร้านนี้เหรอ
นี่
โอ้โห
อันนี้แรมเหรอ
น่าจะนะ โอ้แต่กลิ่นเนื้อโชยมาเลยอะ หอมหอม
นี่ร้านเล็กมากนะ แกงกะหรี่ ร้านแกงกะหรี่มักนาพองเกี๊ยวซ่า
หิวหิวหิวเริ่มหิวแล้วแฮะ
อันนี้มีแต่การ์ตูน
อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไร อันนี้พวกตู้คีบอะ แม่หนูไปคีบสักตัวเลยดิ
เอาดิเท่าไหร่อ่ะ
ให้ ไม่รู้อ่ะ
เหมือนการ์ตูนคนไทย
ถ้า500 เยนคือ 100 บาทใช่ไหม
แต่ว่าน้องเห็นอันนี้ไหมแม่ว่าเรากินเครปที่นี่
อุ้ย
เออ
มันเหมือนร้านนั้นที่เจอที่นี่เลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็เขาเป็น chain ไงเป็นแมเรียนเออเป็นแมเรียนเครป
มันเป็น collab อ่ะ อ๋อ อุ้ย โหอยากกินเคฟมากเพราะว่าเมื่อกี้เดินมาไม่เจอสักที
แม่ว่าเรากินที่นี่แหละ คือมันอยู่ริมถนนอย่างเงี้ยที่เรากินแล้วก็เออ
เออใช่ใช่เป็นไปได้เป็นไปได้
แล้วเขาเหมือนกับครบรอบกี่ปีแล้วเขาให้เราแถมอ่ะ
เออแล้วหนูเหมือนก็เคยลองเข้าอันนี้ไงแต่ว่าเดี๋ยวแม่พาหนูเข้ากันดิ
ใช่ เข้าตอนนี้เลยใช่ไหม
หนูอยากรู้ว่าเออเข้าตอนนี้เลย
ที่แน่ๆวันนี้ได้กินเครปแน่
รู้ว่าราคาประมาณกี่บาทเออกินเคฟแน่แต่ต้องไปกินของคาวก่อนนะหิวเหมือนกันนะหนูเริ่มหิวแล้ว
ตอนเนี้ยเล็งไว้
ประมาณ 100 เยนอะ20 บาท
อ่ะเอาตู้ไหน
เออหาแบบ ตอนนี้มีพวกคุรุมิเหมือนเดิมนะแต่หนูอยากรู้ว่ามีตัวไหนว่าอุ้ยมีตัวโปเกมอน
ตัวนี้เหมือนเพื่อนแม่เคยให้แม่มาตัวเนี้ย
เออไอตัวจิคาวะไง
เพื่อนแม่ เออเพื่อนแม่ให้แม่มาตัวนี้
อ๋อเหรอ ซื้ออะไรอีกวะ พวกตัวเล็กๆประมาณ100 เยน แม่เอากล้องไหมฮาวอะ
<laughs>
กระเป๋าเล็กๆน่ารักเชียว
ใส่อะไรได้เหรอใส่ตังค์
อืม
หยอดอะไร
นี่มีตัวโปเกมอนโปเกมอน นี่เป็นคนที่ชอบพวกตู้คีบมากแต่ว่าไม่เคยคีบได้เลยทำให้แบบแม่ไม่ค่อยให้พามาเท่าไหร่เพราะว่ามันเสียเงินไปเปล่าประโยชน์อะแต่ว่า
ไม่ได้อย่างหนึ่งถึงที่ได้อะ อุจิว่าตุ๊กตาเยอะมาก
ไม่เป็นไรเลย ตัวใหญ่อย่างนี้200 เยนนั่นแหละ เฮ้ยตัวหน้าคีบ อันนี้100 เยน โอ้ย อันนี้เป็น figure สินะ
ข้างในเป็นอะไร อันนี้คือ
เออ
มัลติบิ๊กอันนั้นคืออะไรอ่ะเหมือนกัน
เหมือนกันไม่รู้อ่ะลองดูก่อนก็ได้มั้ง
แม่ว่าอันนึงเป็นอันนี้อันนึงเป็นอันนี้อ่ะ
นั่นแหละแต่ คือได้สองรอบเหรอ
ไม่ คือถ้าหยอดอันนี้จับอันล่างถ้าหยอดอันนั้นจับอันบนอะไรอย่างเงี้ย
บ้า
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ ทำไงดีวะ ลองดูสักอันก่อนก็ได้ไหนๆมันก็20 บาทอะ อ๋อ แล้วก็น่าจะให้เลือกบนหรือล่างแน่เลยอันเนี้ย
ใช่ใช่
อ่ะ กดอันบน
เอานั่นน่ะอันบนแล้ว เอานึกว่าจะเอาตัวที่นอนอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวนะมัน
เดินหน้ามาอีกนิดนึง มาอีกนิดนึง
โอ้ยแม่ใหญ่นี่เยอะอย่ากวน
โอ้
เออ
ยกำลังจะขึ้นอยู่แล้วนะ
โอเค จริงๆมันมีตัวหนึ่งที่อยากจับแต่ว่าไอ้ผู้ชายกลุ่มนั้นเมื่อไหร่จะไปวะ
ก็ลุงอยู่ตรงนั้นเลยอะ
คือเขาคงอยากได้มากอ่ะงั้นก็จับแค่นี้แล้วกัน อ่ะ ถือซะว่าก็ <laughs> มาจับเล่นๆรอบนึง
เขาไม่ยอมไปแต่ตะกี้กำลังจะขึ้นเลยนะ
เออ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร อุ้ยไม่ใช่ไม่นะคะอีกแล้ว เดี๋ยวไปหาของคาวกินก่อนแต่หวังว่าเขาจะยังไม่ปิดนะ อ๋อนี่เขาเขียนละปิด4 ทุ่ม ปิด4 ทุ่มนะ เราทันอยู่แล้วแหละ อันนี้มีไดโซ กินเนื้ออีกแล้วอ่ะ
มันก็มีร้านอิซากายะที่เป็นปิ้งไม้เสียบๆอยู่เยอะเหมือนกัน
ไอ้ร้านเนื้อที่แม่ดูมันอยู่บล็อกไหนวะ
ล็อก4
บล็อก4เหรอ
ก็คือก่อนถึงล็อก4กิวกากุแต่ถ้าเราเจอตรงเนี้ย ก่อนก็ยิ่งดีนะ
<laughs> แต่ว่าหิว
ไม่
จริงๆหนูก็หิวเหมือนกันนะตอนเนี้ย
เพราะว่ากิวกากุมันก็มีในเมืองไทยถ้ามีอันไหนที่มันไม่มีในเมืองไทยเผื่อเราจะแบบ
อันนี้อะไรอ่ะเป็นเซตปิ้งย่างเหรอแม่จะไม่ชอบปิ้งเองอะดิ
เออเป็นเซตปิ้งย่าง เซต1,200นั่นโอเคอยู่แล้วนะ
ไม่ประเด็นคือเราต้องปิ้งเองปะ
ไม่แน่ใจอ่ะ
ตอนนี้ไฟแดงอยู่เพราะงั้นก็
เขาน่าจะปิ้งให้นะ
ปิ้งเหรอ
แต่กิวกากุเราก็ต้องปิ้งเองนะ
เออหนูไม่มีปัญหาเรื่องปิ้งเองนะแม่อะมีปัญหา
แม่ก็ไม่มีปัญหาถ้าหนูปิ้งให้
โอ้โห ฮะนี่ไงถ่ายอยู่เนี่ย
อ๋อ
พอดีเมื่อกี้ไฟแดงหนู save ไว้ปิด save ไว้
มันมีร้านวีโกถ้าบล็อกหนึ่งที่เขาให้ดูนะ
เหรอ
นั่นไงวีโกเห็นไหม
ไหนมันคือร้านอะไรนะ
เสื้อผ้ามือสองเผื่อน้องได้เสื้อ
อ๋อ โอเค วีโกวีโก
เขาบอกว่าเป็นมือสองที่ดูดีอะแต่นะน้องตาลองไปดู
เหรอ
ถ้าบล็อกหนึ่งเขาแนะนำตรงนี้แหละ มาดูซิ ตัวละเท่าไหร่
เขาเขียนว่าเซลล์อยู่แล้วเนี่ย เสียพันเยนเหรอ
อืม ก็คือ1,000 กว่าบาทไทยอ่ะ
อ๋อเหรอ
ลองเข้ามาดู
อ่ะเราไปดูข้างในดีกว่า หนูเดาว่าพวกร้านอย่างนี้น่าจะไม่ได้ถ่ายเพราะเดี๋ยวขอกดหยุดก่อน สรุปนะฮะ ราคาค่อนข้างที่จะ
ไออันเนี้ยถูกสุดอยู่ที่2,000ก็คือ600เอ้ย400ประมาณเนี้ยเออ 400
แต่ว่าก็ยังถือว่าราคาไอ้นี่กว่า Second Street เยอะนะ
ก็ street แบบ
ถูกมาก
500 เยน900เยนเลย
แต่ไหนๆก็ไหนๆนะ ไอ้นี่ใส่ได้ปะวะ
แต่ถ้าใส่ได้ก็โอเคนะเพราะ2,000มันก็คือ
เพราะว่าพอดีไม่ค่อยมีชุดอันนี้ดูน่ารักดีอะแต่ว่ามันดูเล็กจัง
เออ ไม่อาจจะได้นะ
เอ๊ะหรืออาจจะได้ แม่ทำเป็นไหม
<laughs> ก็จะหันไปเจอ
เออ ได้ไหมวะ มันก็ดูเหมือนได้อยู่นะ
แม่ว่าได้อุ้ยเชอรี่ด้วยอ่ะ
โอเค ด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยแม่ไปซื้อเสื้ออยู่ เพราะงั้นเดี๋ยวจะทำการไปเดินดูโซนที่หนึ่งให้ อันนี้มีรูปหมีด้วยมาจากโนริไปสืบปะเนี่ย เหมือนตรงตึกหนึ่งนี่ไม่ค่อยมีอะไรนะ แบบว่าค่อนข้างเงียบจริง ตรงที่คนเยอะก็ช่วงตึก4ตึก5เนาะ แต่มีพวกร้านอาหาร แต่วันนี้อยากกินเนื้อเหมือนกันแฮะ เพราะว่าเหมือนเมื่อกี้พอผ่านพวกร้านเนื้อแล้วมันแบบกลิ่นมันหอมมากอะ อันนี้ร้านเสื้อผ้าอีกแล้ว โอ้ยพวก coffee ก็เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะ เหมือนของกิน ประมาณเดิม โอเคเหมือนจบที่เท่านี้นะ แต่ร้านนี้ดูน่ารักดีอะแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นยังไง โอเค ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ที่ร้านกิวกังกุแล้ว ซึ่งมันอยู่แถวแถวดองกิเลย มันจะมีลิฟต์ขึ้นมาให้ติดอยู่กับตึกที่ชื่อเออารัสอะไรสักอย่างปะเอ
ARCHE อ่ะ
เออ ARCHE Arch เออ
หาตั้งนานทางเข้า
ใช่ไหมเออ
แต่ว่าเข้ามาในดองกิก่อน
เข้ามาในดองกิแล้วก็จะมีลิฟต์ขึ้น
เดินไปด้านหลัง
เออ ใช่ แล้วตอนนี้เราก็สั่งเซตที่ถูกสุดเนาะ <laughs> เพราะว่า
3,700 เยน
3,700 เยน
70 นาที
อืม
ก็คือชั่วโมงนิดๆ เดี๋ยวขอเห็ดนะ ตอนนั้นอะไรอ่ะ แย่งก่อนแม่
Mashed potato
อืม เห็ด
มันก็มีภาษาอังกฤษให้ก็ไม่ได้ยากอะไรมากขนาดนั้นก็ถือว่าดี
แล้วก็เราเลือก บุฟเฟ่อันที่เราเลือกแล้วเขาก็จะเอา iPad ที่มันตรงกับ
อืม
เลเวลที่เราเลือก
ใช่ แล้วก็ต้องสั่งของหวานก่อนด้วยนะ เออ ตลกดี เขาแบบให้เลือกของหวานก่อนมาคนละอย่าง
น้องตาลเอาซุปอะไรไหม
ซุปไม่เอาจ้ะ
มีซุปสาหร่ายไม่เอา
ไม่เอาจ้ะ นี่ตอนนี้ก็เริ่มแบบปิ้งย่างเนื้อ เริ่มค่อนข้างแบบว่า สุกแล้วนะ
โอ้ยแดง
อุ้ยแดงนิดนึงแดงนิดนึงโอเค
แผกออก
อันนี้น่าได้แล้ว
ในขวดแดงมันดันทับข้างใน ตรงนี้ได้แล้วเหรอแม่จะประเดิมเนื้อชิ้นแรกจากลูกสาว
แม่ไปเดิมให้หน่อย
น้ำจิ้มเขาก็จะไอ้นี่นิดนึงก็เอากิมจิมาประกอบ
หรือเรียก <laughs> อันนี้คือคนอยากกินเนื้อนะรู้เลย แม่ดูหิวมากเมื่อกี้ก็สั่งไป iPad ค่อนข้างเยอะเลย ส่วนลูกก็ทำหน้าที่ปิ้งย่างให้เพราะว่าจริงๆแม่ไม่ค่อยชอบ ปิ้งย่างเอง
ชอบกินแต่ไม่ชอบย่างเอง
อันนี้ อันนี้มันเหมือนชื่อว่าโมลูมนอ่ะน่าจะเป็น
ได้
ไส้มัน มาเดี๋ยวลูกก็เดี๋ยวกินสักชิ้นก่อน
ลูกจะได้มีแรงย่างให้แม่ต่อ happy อร่อยจริงน้ำจิ้มเขาก็อร่อยอยู่นะ
อืม อร่อยอยู่ ก็จะกระจายเนื้อย่าง ถือว่าโอเคเลย อย่างน้อยก็หลังจากที่กินปลาดิบมานาน ก็เลยมากินเนื้อบ้าง โอเค สุดท้ายหลังจากที่กินเนื้อเราก็กลับมาร้านเคฟของเรา
กินเนื้ออย่างจุกแล้วก็ยังกินได้อยู่
มีข้าวกับหวาน แต่หนูเอาหวานแหละ
คืออันไหนอ่ะ
ข้าวอันล่างคือข้าวนั่นแหละพวกใส่ผักกับอันเนี้ย
เออ แล้วน้องเอาอันไหน
หวานหวานคือพวกข้างบนหนูเอาไหนดีวะ
กล้วยสตรอเบอรี่ไอ้ยกล้วยช็อกโกแลตน่ากินนะอันที่สองอ่ะ แต่แล้วแต่
หนูเอาอันเนี้ยมันมีเค้กอย่างเดียวอ่ะหมายถึงแบบมีแค่อันนี้ที่มีรูปเค้กด้วยอ่ะ
โอ้โหมีเค้กในเครปสุดยอดอ่ะ
เออ อันนี้แหละ
หนักไปไหมลูก
ไม่หนัก เฮ้ยแต่ตรงนี้ก็มีทารุกิเคฟน่ารักจังเลยอ่ะ
แม่เห็นคนเดินกินไอติม
Sweet Autumn อุ้ย
แม่เห็นคนเดินกินไอติมในเนี้ยเยอะ
มารองมงบรังอุ้ยของกินน่าเยอะจัง เออ เออ เฮ้ยหรือเอาทารุกิดีวะทารุกิน่ารักมากเลยอ่ะ ทารุกิดีวะ สั่งไงวะ
ตกลงเอาอันไหนนะ
งอทารุกิเคฟดีกว่า แต่ว่าเขาไม่มาสักทีอ่ะ อุ้ยไม่นี่ไงมันมีลูกนกด้วยว่ะเนาะลูกนก
คนที่ยืนรอก็อุตสาหะเนาะ
Thank you thank you เย่ชิไมเอนากะได้แล้ว ชิไมเอนากะ น่ารักมาก
เด็กเด็กได้เครปดีใจ
เย่
เย่
ก็ <laughs> น่ารักมากเลยอ่ะ
นกอะไรนะ
ชิไมนากะ
อืม
เดี๋ยวก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่ากินแล้วไม่ถ่ายรูปอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ของกินมาแล้วนี่
ขอกินมาแล้วไม่ทำอะไรทั้งนั้น
แล้วก็กลับโรงแรมแล้วไป
วันนี้ก็เท่านี้แหล้วเพราะว่าเหนื่อยมาก โอเค ตอนนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 21 เวลาประมาณบ่าย 3กว่า
บ่ายสาม
ในที่สุดลูกก็โผล่มาแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้แม่ไป
แม่ไปโจซังเคมาคนเดียว
ไปโจสเกมาคนเดียว
อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่สวยมากใบไม้เปลี่ยนสีไปตอน9 โมงกว่าลูกสาวไม่ตื่น
ซึ่งก็เดี๋ยวโชว์ให้ดูแหละ พอดีคนลูกสาวเหนื่อยนั่นแหละนะ แล้วก็ดีแล้วแหละ เพราะว่า
นอนเต็มอิ่มเลยทีนี้
ได้ยินว่าแม่ไปแล้วยังแบบ คนรถบัสเต็มมาก
โอ้โหรถบัสมาแบบแทบขึ้น
แล้วก็เดิน อีก 900 เมตรอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าลูกไปน่าจะไม่ค่อย
ใช่ใช่
enjoy เท่าไหร่ แต่ก็นั่นแหละ ยังดีที่แม่ถ่ายรูปเป็นถ่ายรูปถ่ายคลิปเป็นแล้ว ก็เลยเดี๋ยวเอามาใส่แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปกินข้าวกัน
ใช่
เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวทั้งคู่เลย แล้วแม่ได้กินข้าวเช้าป่ะนะ
ไม่แม่ก็ไม่ได้ค่อยหิวพอไป
ว้าว
นั่นแหละแม่กินกาแฟกับน้ำที่ถือไป
นั่นแหละ เอาเป็นว่าแม่ลูกตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลย แล้วก็เดี๋ยวจะมาร้านที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
วันแรกที่เรามา
ได้ถ่าย ที่เราถ่ายแนะนำให้ร้านนี้ นี่ร้านนี้อะไรวะ ไอซูชิ ซูชิด้งซูชิโบอะไรนั่นเปล่าวะ ชื่อร้าน ก็
ตอนแรกนึกว่ากลับมาจากโจซังเคบ่ายสามลูกจะเดินไปเที่ยวช้อปปิ้งดองกิปรากฏลูกยังนอนอยู่
สรุปลูกยังอยู่ในห้อง
อ่ะมาเรามาร้านนี้
โอเคซูชิด้งมาก็เดี๋ยวคราวนี้จะมาให้ดูเนาะว่าเป็นยังไง
ติดใจ 3,900 4,000อ่ะ4,000 5,000 6,000
ใช่ ก็เดี๋ยวสั่งเซตนี้แหละ
โอเคไป
โอเค ตอนนี้ก็ได้ทำการสั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งการสั่งของเขาเนี่ยก็คือการสแกนตรงนี้นะ เขาจะมี QR code ให้สแกน แล้วก็เลือกเมนู เราก็ได้ทำการเลือกนี่นะ
เห็นไหมนะ
เดี๋ยวเปลี่ยนกล้องก่อนก็ได้ นี่ได้สั่งเป็นอูนินะ ชามเล็ก
เขามาพร้อมซุปด้วยนะเซตหนึ่ง
ก็เป็นเซตมาพร้อมซุป ส่วนอันนี้ก็มันเป็นปลาดิบ
แซลมอน
แซลมอน ซึ่งก็กะจะมาแบ่งกับแม่
ก็จะเป็นข้าวแซลมอนอูนิ
โอเคใช่ที่นี่มีซอสแบบ หลายประเทศด้วยนะ มีของ original มันเมื่อกี้หยิบไปแล้ว แล้วก็มีของเกาหลี มีของจีน แล้วก็มีของไทยด้วยเป็นซีฟู้ด ซึ่งก็ตลกดี
กว้างๆด้วยความเคยชิน
ใช่ แล้วหนูขโมยอูนิเลย
นั่ง ในขณะที่แม่กำลังทำวาซาบิ
เออ นี่
เป็นไงเป็นไง
ก็ยังเหมือนเดิมนะแบบ หวานแล้วก็ไม่คาวเลยอร่อยมาก
เออพอดีร้านนี้เราพิสูจน์แล้วไงว่าเขาไม่มีกลิ่น
ใช่ร้านนี้พิสูจน์มาแล้วเนาะอร่อยอร่อยมากอร่อยมากทำอะไรอะ
อืม จะถ่ายคู่กัน
อ๋ออ๋ออ๋อ เป็นคลิปไว้นะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปแคป
เอ
ประมาณนี้เย่
มา กินได้
มาแล้วก็เป็น
แม่เอาช้อนมาด้วยนะ
อ๋อไม่เป็นไร เดี๋ยวคราวนี้มาลองแซลมอนดู โอ้ย <laughs> ตักยังไงเนี่ย
อืม ดูนี่ร้านนี้อร่อยจริงๆอ่ะ
ใช่ไหมอูนิร้านนี้แบบหวาน หวานอร่อยมาก ไม่คาวเลย
อันนี้4,000ก็คือ 1,000อ่ะแค่นี้ 1,000
1,000 โห <laughs> หลังจากที่ เราไปกินเนื้อเราก็กลับมาจนด้วยการกินปลาดิบเหมือนเดิม
เราก็สลับอยู่เนี่ยเนื้อปลาดิบเนื้อปลาดิบ
เนาะเนื้อปลาดิบเนื้อปลาดิบ ช่องกินไหนดีโอ้ยเราทำข้าวหล่นอีกแล้วเรา กินแค่แซลมอนก่อนก็ได้ อืมแซลมอนก็
แซลมอนดูเนื้อดูอะไรก็น่ากินนะ
กลิ่น อร่อยอ่ะแบบกลิ่นแซลมอนดีมาก
ในขณะที่ลูกชื่นชมแซลมอนแม่กินอูนิเกือบหมดแล้วไม่ใช่
ไม่เป็นไรอ่ะก็เท่านี้แหละลองมากินดูได้อร่อยมาก
ไม่บรรยายหน่อยเหรอครับ
ไม่เป็นไร
รู้สึกเหนื่อยอ่อนครับ
<laughs>
เราเดินเมื่อวานเราเดินไป เขาเรียกว่าอะไรนะบล็อก1เนาะไล่ตั้งแต่1 2 3 4มาถึง5ที่โรงแรมเราอยู่ วันนี้ก่อนกลับเราก็เลยลองมาเดิน6กับ7
อ่ะ
มันจะได้แบบสุดสายเนาะเขามีทั้งหมด7บล็อก อ่ะ
โอ้ตรงเจ็ดดูมีแสงไฟแบบ
เริ่ม หรือว่าเป็นผับบาร์ไปดูดิ
เหมือนแม่จะอยากถ่ายรูปนะหรือว่าไอ้ประตูเจ็ดนั่นน่ะ
ตอนนี้ก็เข้าสู่บล็อก6ก็จะมี Family Mart
แฟมิลี่มาร์ทเว้ยโอเค
ตะกี้ไอ้ที่เราไปบ่อยสุดคือบล็อก4เนาะเซเว่นแต่อันนี้ Family Mart
อืม
แล้วก็ มีอะไรอีก ร้านอาหาร
อุ้ยอันนี้ร้านอะไรเหมือนเป็นร้านขนมเหรอ
น่าจะนะ
กิมไต
นี่เป็น
เออ
มีเสียบๆด้วยแต่รู้สึกว่าคนจะแน่นอยู่ช่วง4กับ5
เนาะสี่กับห้าเยอะ เพราะว่ามันติดพวก
อ่
ทางรถไฟอะไรอย่างงี้พอดี
ถูกถูก เราจะเข้าสู่บล็อกสุดท้ายโหแต่บล็อกสุดท้ายดูเงียบเหงาอะดูแบบสลัวอะ
เออแต่ว่าเออเป็นอารมณ์เหมือนแบบไอ้นี่เลยอะเขาเรียกว่าอะไรนะ อิซากายะปะ
เออเออเออ
เพราะว่ามันแบบที่มันจะแบบครึ้มๆนิดนึงแล้วก็มีที่นั่งอะ
เออเหมือนอ่านมานะมันจะมีอยู่บล็อกหนึ่งเป็นบล็อกอิซากายะเออน่าจะ7นี่แหละที่เขาบอกว่าถ้าใครแบบชอบกินดื่มตอนกลางคืนนะให้มาที่นี่
อืม
แม่ไม่นั่งหรอกแต่เดี๋ยวขอไปดูบรรยากาศหน่อย
เออไหนๆก็เดินมาแล้วเนาะบล็อกสุดท้ายใช่ไหม
เพราะว่า ใช่เพราะว่ามากับลูกสาวถ้ามากับพ่อก็ไม่แน่อาจจะมานั่งจมอยู่โกดัง7
นาน เออคราวหน้าชวนพ่อมาไง
โอ้โห แม่จะเดินไหวหรือเปล่า
เนาะอารมณ์มันให้ความรู้สึกแบบโซนนั่งดิ่งอะไฟแบบสลัวสลัวกว่าที่บล็อกอื่น
ตอนนั่งดินตอนนั่งดิน แต่เหมือนร้านก็ปิดไปเยอะนะก็ไม่ได้คึกคักเท่าไหร่
อืมนั่นสินะ หรือไม่ก็บางร้านก็อาจจะเปิดช่วงเช้าว่าไม่รู้เหมือนกัน
แต่ถ้ากินดื่มมันต้อง
ถ้ากินดื่มต้องดึกเนาะ
อันนี้ไม่กล้าเข้าเอาจริง
เออ
ไม่รู้ข้างในมีอะไร
open นะ แอปปี้เฮาด้วย
โอ้แต่ข้างในก็โต๊ะเยอะอยู่นะ
ถ้าแม่มากับพ่อนี่ก็คือ
จมปลัก
อืม
บางทีเอ้ยมันทำไมดับอ่ะ
อ๋อไม่จริงๆมันยังถ่ายอยู่มันแค่แบบพักหน้าจอเนี่ยต้องคอยกด
คือทุกทีพ่อก็ไม่ค่อยชอบนั่งข้างนอกหรอกก็จะนั่งกินในห้องซื้อกลับไปนั่งกินในห้อง
นั่นสินะใช่ไหมใช่ไหมพ่อเป็นพวกชอบนั่งในห้องอะ
แต่ทีนี้เนี่ยโรงแรมที่เราอยู่ถ้านั่งกินในห้องมันก็คาวาอี้มากเลย
จริงคาวาอี้มากมาก
<laughs> ก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้านั่งกินคงนั่งข้างนอก ขนาดวันนี้ลูกสาวชวนซื้อ
ทานุกิสแควร์
ของไปนั่งกินในห้องก็ยังคิดอยู่ว่า ต้องเป็นพวกนมอะไรอ่ะแต่วันนี้ก็ไม่ค่อยหิวเพราะเรากินข้าวตอนบ่าย 3กว่าเนาะตะเกีย
ใช่ใช่ใช่
ด้วยถ่ายเบียร์ถัง Sapporo
อุ้ย Sapporo อืม เออหนูปิดละ